เป็นหน้า FL ห้า หรือหน้า Type R ที่หลายคนรู้จักกัน ได้ทั้งรูปทรงรูปลักษณ์ที่หล่อเหลา แล้วก็แถมประหยัดน้ำมันอีก รถต้องสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สุด อันไหนเสื่อม อันไหนเก่าเราจับเปลี่ยนใหม่ให้หมดครับ ทางร้านรับประกันโครงสร้างรถให้อยู่แล้ว สวัสดีครับทุกคนอยู่กับไอซ์อัมโฮมคาร์นะครับ วันนี้ไอซ์อยากให้ดูคันนี้มาก ๆ เลย Civic FE ตัวรถปี สองพันยี่สิบสอง และเป็นรุ่นท็อปสุด RS เท่านั้นไม่พอเป็นตัว e.HEV ด้วย ประหยัดน้ำมันมาก ยังมีอีกด้านหน้าอะไรแปลกตาไปไหม ปกติไม่ใช่หน้าแบบนี้นะ อันนี้เปลี่ยนหน้ามาให้ใหม่ เป็นหน้า FL ห้า หรือหน้า Type R ที่หลายคนรู้จักกัน โอ้โห หล่อจริง ๆ เลยนะคันนี้ อันดับแรกจะซื้อรถมือสองนะครับ เฮ้ย มันติดใจอยู่อย่างหนึ่ง ป้ายทะเบียนอุบลราชธานี งั้นเปลี่ยนใหม่นะครับ ถ้ามาออกรถที่ร้านเรา เปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่ต้องกังวลนะครับ คุณไม่ได้ใช้ป้ายนี้กลับบ้านแน่นอน ได้ป้ายกรุงเทพไปใช้งานแน่นอนนะครับ มาถัดมาอันดับแรกต้องเปิดดูห้องเครื่องนะครับ การที่จะซื้อรถกับมือสองกับเราเนี่ย ไอ้บอกได้เลยว่าต้องดูให้ละเอียด เพราะไอ้จะพาดูแบบละเอียดเลยนะครับ ลูกค้าไอ้ที่ได้รถไปเรียกได้ว่าแม่สบายใจแน่นอนครับ ได้รถดีมีคุณภาพไปใช้งานนะครับ และใช้ได้ยาวๆ อ่ะดูดิวันนี้สตาร์ทรถอยู่นะเนี่ย เครื่องเงียบกริบ โอ้โห อ่ะดู body รถ ไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับ หัวน็อตทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานแบบนี้ แก้มซ้ายแก้มขวาเห็นไหมน็อตไม่ขยับเลยนะเนี่ยเห็นไหมดูใกล้ๆเลยเห็นไหมซีลทุกอย่างเดิมๆนี่ครับสติกเกอร์ ครบนะครับนี่สติกเกอร์จากโรงงานทุกอย่างครบ เครื่องเดินนิ่งๆแบบนี้ตัวไฮบริดต้องเป็นแบบนี้นะครับอ่ะ ตัวรถห้องเครื่องผ่านแล้วหัวใจสองพันหัวใจสองพันอะไรหรอหัวใจสำคัญของการซื้อรถนะครับ ผ่านแล้ว ถัดมามาดูโครงสร้างเพิ่มเติมกันดีกว่าอ่ะดูล้อหน่อยคันนี้เนี่ยจะได้เป็นล้อขอบ สิบแปด นะครับ ทุกคนก็จะเป็นสี two-tone แบบนี้นะ ยางปี สองพันยี่สิบสี่ ยางใหม่ครับ ไม่ต้องซีเรียส ออกรถกับเราไปสภาพรถต้องสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สุด อันไหนเสื่อม อันไหนเก่าเราจับเปลี่ยนใหม่ให้หมดครับ อันนี้ก็ได้ได้ยางปี ยี่สิบสี่ กลับบ้านไปใช้ อ่ะ ถัดมาหูกระจกดำสเกิร์ตเฮ้ย มันได้ชุดแต่งโมดูโลด้วยเหรอ เออ ชุดแต่งโมดูโลนะครับนี่รอบคันเลย มากันสาดแท้จากสูตรก็มีให้แล้วนะ ฟิล์มก็มืดนะ ฟิล์มของ สาม เอ็ม ด้วยฟิล์มอย่างดี และดูภายในคันนี้ เบาะไฟฟ้าอันนี้สกปรกนิดนึงนะ เดี๋ยวจัดการให้นะทุกคน ดูดิ เบาะหนังสลับกับว่ากำมะหยี่อ่าแล้วดูภายใน อุ้ย ยังไม่ได้แกะเลยอะฝั่งนู้นน่ะเออเป็นไงเป็นไง นี่ภาพรวมนะครับอ่ะดูเลขไมล์เลยละกัน คันนี้เลขไมล์ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิโล เออ ตัวท็อปไง ออปชั่นเต็มไง อ่ะ ดูซอกน็อต ดู body เป็นไงครับ เม็ดอาร์คชัดเจนแบบนี้นะ นี่รถเดิมๆต้องแบบนี้ เป็นไงเปิดมาดูรถแบบนี้ โอ้โห สบายใจครับ รถโครงสร้างเดิมครับทางร้านรับประกันโครงสร้างรถให้อยู่แล้วนะครับ ว่ารถที่ร้านเราเนี่ยไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำสวมซากสวมทะเบียนหรือเป็นรถผิดกฎหมาย ถ้าลูกค้าได้รถที่ไม่ดีไปใช้งาน รับซื้อคืนนะครับ ลูกค้าจะได้สบายใจ ถัดมาดูเบาะหลังกันหน่อย เปิดขึ้นมาปั๊บขออนุญาตไปนั่งนะ จะได้รับรู้ feel เฮ้ย อันนี้แบบปรับเอนแบบสุดๆเลยนะ ก็มันเอนเกินไปประมาณ <laughs> มันจะเอนเกินไปแต่มีแอร์หลังนะ อ่า แอร์หลังมีที่เสียบสาย ยู เอส บี สองสาย แล้วก็นี่มีที่วางแขน ปล่อยตามยถากรรม แต่ก็โอเค พอดีสรีระอาจจะนิดนึงอาจจะปวดไหล่นิดนึงนะ แต่ว่า นุ่มนะ นุ่มนิ่มนะเนี่ย นุ่มนิ่มมากเลยนะทุกคน เพดงเพดานสวยมากกิ๊บเลยหุย น่าใช้นะเนี่ยน่าใช้นะเนี่ยตัวท็อปสุด และเป็นตัวที่มันประหยัดน้ำมันมากอะทุกคน คือวิ่ง ยี่สิบ กว่าโลลิตรอะแต่คุณขับ Civic นะ แต่ประหยัดนะ โอ้โห ได้ทั้งรูปทรงรูปลักษณ์ที่หล่อเหลา แล้วก็แถมประหยัดน้ำมันอีก ถัดมาด้านท้าย มีหาง ducktail มาให้แบบนี้ โลโก้ อาร์ เอส ครบนี่โลโก้ e.HEV บ่งบอกว่าฉันคือตัวไฮบริด ฉันรักโลก ฉันประหยัดน้ำมันมา แล้วดูด้านล่าง ปึ๊บ ท่อออกคู่นะจ๊ะ เอ้ย ไม่ใช่ เออ ท่อเดี่ยว ตัวไฮบริดนี่เป็นท่อเดี่ยวเนาะ ไม่ใช่ท่อคู่นะฮะ เข้าใจผิดนะครับ ถ้าเป็นตัวเทอร์โบเนี่ยจะเป็นท่อคู่นะทุกคน อ่ะ ท่อเดี่ยวไม่เป็นไร ถัดมาเปิดปาด อ่าพับเบาะได้ด้วยนี่ ลองเลยไหม ตึ้ง แล้วก็เอื้อมไปพับ เฮ้ย เฮ้ย เวลาเก็บของยาวๆนี่เก็บได้นะ อันนั้นมันติเบาะหน้าไง เฮ้อ แล้วถาดรองยังใหม่อยู่เลย อุปกรณ์ทุกอย่างครบ ที่เติมลมฉุกเฉินมีนะครับ รุ่นนี้จะเป็นที่เติมลมฉุกเฉินแล้วนะ และได้กระเป๋าแดงฮอนด้ามาด้วย กระเป๋าแดงเขามีอะไรบ้าง เฮ้ย มีไฟส่องกบนะฮะ เวลาไปหาปลา เฮ้ย ไม่ใช่อะไรเรา แหม่เอาไว้ฉุกเฉินนะครับ เวลาแบบจอดรถอยู่ข้างทางริมทางอะไรอย่างงี้นะ แล้วก็มีอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉิน เอาไม่ได้ไว้ช่วยรถเรานะ ไว้ช่วยรถคันอื่นนะ เพราะเราไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ถ้าสมมติว่าเกิดปัญหาเรามีบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฟรีนะครับ ทั่วประเทศ หนึ่ง ปีมีช่างคอยดูแลประจำรถให้ถ้ามาออกรถกับเรา นี่เป็นไง อุปกรณ์พวกนี้เอาไปช่วยคันหลัง เฮ้ยเป็นไงล่ะ ดูรอบคันกันหน่อย เดี๋ยวเอาเบาะขึ้นแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพาดูภายในดูรอบคันกันไปก่อน ชื่นชมไปก่อน
ไม่เหมือนคนทั่วไปเพราะนี่ก็ไว้เอาเท่าไหรทำอะไรก็ได้
เท่ๆหล่อๆ อ่ะเข้าภายใน
ไม่บอกใครดัง
เข้ามาภายในนะทุกคนโอ้โหเบาะมันนุ่มมากเลยอะแล้วเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะเนี่ยผมกำลังปรับไฟฟ้าอยู่แล้วแบบคือเนี่ยข้อดีของเขาเนี่ยที่มันภาพกำมะหยี่แบบนี้ใช่ปะตรงนี้เป็นหนังคือเวลาเรานั่งแล้วมันกระชับตัวเราเลยคือแบบมันไม่ขยกขยกอะ <laughs> เวลาขับรถนะทุกคนเกียร์อุ้ยอันนี้ต้องชมอันนี้ก่อนนะนุ่มนะคือวางแขนแล้วแบบขับรถแบบ เออสบายอะเกียร์ ออโต้นะครับมี R มี N มี D ให้แล้วก็มี Paddle Shift ให้ตรงนี้เนาะเวลาจะเล่นเกียร์นะครับขึ้นเขาลงเขาโหมดปรับได้สามโหมดมีโหมดสปอร์ตนะครับนี่สปอร์ตก็จะขึ้นสีแดงแบบนี้แล้วก็เป็น normal ธรรมดาฟ้าๆหน่อยแล้วก็ eco ครับประหยัดน้ำมันครับล็อกโลกเนาะอ่าแล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold เวลารถติดมีให้นะครับแล้วก็นี่ แท่นชาร์จแท่นชาร์จ วางโทรศัพท์ปั๊บชาร์จแบตได้เลยนี่แท่นชาร์จไร้สายนะครับทุกคนแอร์ของเขาแยกซ้ายแยกขวาอิสระนะนี่ใครขี้หนาวเปิดสูงๆหน่อยอุณหภูมิขี้ร้อนเปิดอุณหภูมิต่ำๆนี่เป็นไงแยกซ้ายแยกขวานะครับจะให้มัน sync กันได้ไหมกด sync ทีเดียวครับ sync เหมือนกันเลยอ่าปรับโหมดได้หมดเลยนะแล้วตรงนี้แอร์รังผึ้งอย่างนี้นะฮะปรับแบบนี้นะทุกคนหน้าจอเขายังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยเนี่ยเห็นปะเนี่ยพลาสติกอ่ะเอาไปแกะเอาเองนะครับทุกคนเจ้าของคนใหม่เนาะอันนี้เชื่อม Apple CarPlay แบบไร้สายนะก็คือดู map ได้เวลาเดินทางไกลเงี้ยเปิด map ได้เลยนะครับเพราะมันเชื่อมโทรศัพท์อยู่เนาะหรือว่าเราจะไม่ใช้ Apple CarPlay แล้วก็อดกดออกหน้าจอแบบนี้ได้แต่เนี่ยดูระบบระบบส่งกำลังอะไรอย่างเงี้ยดูได้หมดเลยเห็นไหมอ่า option เยอะนะนี่เข้า Apple CarPlay ดู map เปิดเพลงฟังได้พอตีไฟเลี้ยวฝั่งซ้ายปั๊บนี่ LaneWatch โชว์แบบนี้แม่มาตรฐานจริงๆนะครับกล้อง Honda นะทุกคนกล้องถอยก็มีให้ปรับได้สามระดับ เป็นไงเฮ้ย option เยอะนะเพียงพอต่อการใช้งานนะเท่านั้นไม่พอ option แค่นี้หรอเยอะแล้วไม่ผมชอบตรงนี้ Honda Sensing ทุกคน เนี่ยคือระบบแบบล็อกเลนเขาเรียกว่าล็อกเลนดูดตูดคันข้างหน้าเบรกอัตโนมัติเตือนการชนว่ารถจะชนสมมติว่าเราขับทางไกลบนทางด่วนเรามีปุ่มล็อกเลนกดล็อกเลนไว้เวลารถออกนอกเลนดึงพวงมาลัยเวลาให้มันเข้าเลนอันนี้ข้อดีผมชอบมากเลยเวลารถขับทางไกลจะได้ไม่เหนื่อยนะครับแล้วก็ระบบดูดตูดคันข้างหน้าเวลารถติดๆงั้นดูดไปเหอะดูดเบรกดูดเบรกมันเบรกเองเราแทบไม่ต้องทำเลยคอยจับพวงมาลัยอย่างเดียวนี่ระบบแบบนี้มันควรมีอยู่ในรถทุกรุ่นได้แล้วครับสมัยนี้ยุคนี้ปีสองพันยี่สิบสี่แล้วถูกต้องไหมเออถ้ามันมีแบบเนี้ยสบายใจครับแล้วรูปทรงอันหล่อเหลาของเขา แม่ แม่ราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่หลายคนคงอยากรู้แล้วแล้วว่าออกรถยังไงบ้างไปสรุปคันนี้กันไหมไปเลยครับเชิญไปสรุปกันดีกว่า มาสรุปคันนี้กันนะครับว่าราคาค่าตัวอยู่ที่เท่าไหร่เอ้าตึ้งคันนี้นะครับ Honda Civic FE ตัว สองจุดศูนย์ e.HEV ท็อปสุด อาร์ เอส ปี สองพันยี่สิบสอง ราคาที่เราเปิดอยู่นั้นเพียง เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนี่ครับนี่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวใช้เงินจองล็อกรถคันนี้แค่เก้าสิบเก้าบาทตกผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตลอดสัญญาแบบไม่ต้องวางดาวแต่ถ้าใครมีเงินมาวางดาวนะครับเอามาวางดาวปั๊บ ค่างวดก็จะถูกลงปุ๊บอยู่ที่เงินดาวของลูกค้าเลยว่าลูกค้าตั้งงบดาวไว้ที่เท่าไหร่ถ้าสนใจอยากได้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการจัดไฟแนนซ์ ทักมาได้เลย โทรมาได้เลยนะครับ เพราะของเรานะทำเรื่องไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะ อยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัด ออกรถกับเราได้ครับ ไม่ใช่ปัญหาครับทุกคน เอาเป็นว่า คันนี้ มีอะไรของแถมบ้าง เอาของแถมหน่อยแล้วกัน ค่าจัด ค่าโอน ภาษี พรบ ค่าดำเนินการต่างๆ ทุกอย่างฟรีให้ทั้งหมด ไม่เก็บค่าใช้จ่ายกับลูกค้า ราคาไหนราคานั้น เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท จบราคานี้ไม่มีบวกค่าใช้จ่ายอื่นเพิ่มแล้วนะครับทุกคน แล้วก็เรื่องของโปร เดือนนี้นะ ใครที่เห็นคลิปนี้จาก YouTube นะ ถ้าจอง เก้าสิบเก้า บาท รับโปรเติมน้ำมัน หนึ่ง ปีไปครับ จ่ายค่าน้ำมันให้ทุกเดือนนะ ลูกค้าไม่ต้องจ่ายนะ หนึ่ง ปีเต็มนะ เราจ่ายค่าน้ำมันให้กับลูกค้าครับ กับ Civic เอฟ อี คันนี้ โอ้โห โปรดีสักขนาดนี้ ทักหาเราได้เลยนะครับ และถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดสับตะไคร้ให้หน่อย เพิ่งทำช่องไง เด็กมือใหม่นะ ฝากหน่อยนะครับทุกคน ฝากหน่อยนะครับฝากไอไว้หน่อยนะครับทุกคน และถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไปแล้วซับตะไคร้งั้นไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย